วันนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันให้ทราบจังเลยอะค่ะว่า ความอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลย สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ตัวหน่อยเองอะค่ะ อ้วนขึ้นเยอะเลย เราก็ทราบค่ะว่าเรื่องความอ้วนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย เกิด ไขมันนะคะ อุดตัน ความดันโลหิตสูง ไตรกลีเซอไรด์ก็สูงค่ะ แล้วก็ไม่สวยด้วย เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยคือไม่สวย ในฐานะที่ตัวหน่อยเองนะคะ เป็น รองประธานบริหารของ Wellness of the World สามารถนะคะที่จะดีไซน์โปรแกรมดีๆ เพื่อที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีได้ ให้คุณหมอนะคะช่วยออกแบบว่ากิจกรรมอะไรที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีหุ่นดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะวัดผลได้จริงๆจังๆ โดยการที่เราจะวัดค่าของเลือดก่อนนะคะ เพื่อเปรียบเทียบใน เจ็ด วันที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน รับรองเลยค่ะว่าเห็นผลเราจะได้เรียนรู้การ ปฏิบัติตนเองนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมตามดุลยภาพนะคะ ว่าการมีสุขภาพดีควรทำยังไง รับประทานอาหารอย่างไร ออกกำลังกายอย่างไร เพื่อให้เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงค่ะ เรียนเชิญนะคะ สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ แล้วพบกันนะคะ เพราะว่าหน่อยก็จะอยู่ในคอร์สนี้ด้วย แล้วเรามาดูผลกันนะคะ ว่าเราสามารถลดน้ำหนักและมีสุขภาพดี เราสวยด้วยได้อย่างไรค่ะ